สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ นี่คือคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ปักหลังเดือนมีนาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอบารมีนะคะครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัย ชาวราศีมีนด้วยนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ การงานของชาวราศีมีนนะคะ ปักหลังเดือนมีนาคม 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระเทวฤาษีนะคะ การศึกษาต่อการเดินทางนะคะ การรวมกลุ่ม ในหลายๆเรื่องหรือหน้าที่การงานนะคะ คุณจะได้รวมกลุ่มกับคนที่มีความรู้ความสามารถในช่วงนี้นะคะ อย่างเช่นไปสัมมนานะคะ ไปศึกษาต่อหรือว่าไปเรียนต่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เพื่อต่อยอดในหน้าที่การงานนะคะ เกณฑ์การเดินทางโดดเด่น เกณฑ์การเลื่อนตำแหน่งโดดเด่นมากเลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นที่น่าเคารพของใครต่อใครนะคะ คนรอบข้างคุณจะรู้มากขึ้นโตมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่ใบที่2พระ รจนากระสังทองนะคะรจนากระสังทองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือจากขาวจากดำกลายเป็นขาวนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะ ทัศนคติของคุณนะคะ ที่มีความแตกต่างกับคนอื่นนะคะ ด้วยคือมันมีสองกรณีนะคะ กรณีแรกเนี่ย คุณจะมีความคิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ คุณมันล้ำยุคล้ำค่า แปลกแนว ซึ่งมันเป็นเรื่องดี มันจะทำให้เป็นการต่อยอดของหน้าที่การงานของคุณได้ดีนะคะ แต่ขอให้คุณปรับทัศนคติของคุณสักนิดนึง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ระมัดระวังการ ไม่เห็นด้วยของคนรอบข้างนะคะ เหมือนแบบขัดแย้งกัน ความเห็นไม่ตรงกัน อันนี้ให้ระวังนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ พระกฤษณะนะคะ โอ้โห พระกฤษณะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ งานใหญ่งานยากคุณจะเอาอยู่นะคะ การที่คุณมีจิตใจดีนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่า friendly นะคะ คุยได้กับทุกคนเป็นคนใจดีร่าเริงสดใสเนี่ย มันจะทำให้ผู้ใหญ่สนับสนุนเพื่อนร่วมงานสนับสนุนคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความเป็นคนที่อารมณ์ดีก็ดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การสังสรรค์กับคนหมู่มากบ่อยครั้ง หรือว่าเข้ากลุ่มสัมมนา เข้ากลุ่มพบเจอคนมากมายเยอะขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ หรือว่าออนไลน์ก็โดดเด่นด้วยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์นี่ก็จะปังอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะพบใครไปไหนงานใดก็ขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ขอให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาแล้วจะดีนะคะ เขาเรียกว่าการแต่งตัวหรือบุคลิกภาพของคุณอ่ะ มันเป็นด่านหน้านะคะ มันจะทำให้เป็นที่น่าชื่นชมของในเว็บแรกที่เห็นนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะอุ๊ย สับไพ่แรงมากนะคะอ่ะเรื่องเงินเป็นอย่างไร ชาวราศีมีนนะคะ เรื่องเงินเป็นอย่างไรในช่วงปักหลังเดือนมีนาคม เรื่องเงินเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัย เรื่องเงินชาวราศีมีนเป็นอย่างไร เรื่องเงินนะคะ 50-50 เนาะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็ระมัดระวังนะคะ ช่วงไหนที่เงินเข้ามาเยอะนะคะ ก็อย่าใช้จนเกินตัวนะคะ ช่วงหลังเงินอาจจะหมดได้นะคะ ขอให้เดินทางสายกลางใช้เงินอย่างมีเหตุมีผลนะคะไพ่ใบที่2พระอาทิตย์อย่าใจใหญ่อย่าหรูหราจนเกินไปนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นคู่กับความไม่เที่ยง ความพอเพียงนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แบบพอเพียงนะคะ เงินจะมาจากความรู้ความสามารถของคุณซะส่วนใหญ่นะคะ อย่าเพิ่งเสี่ยงอะไรมากมายในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังการลงทุนไพ่สุดท้ายนะคะ เป็นไพ่เทพบุตรยุติธรรมนะคะ เป็นไพ่ของการต้องตัดสินใจในเรื่องเงินในช่วงนี้ การที่จะชนะคดีความหรือใครที่มีเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลหรือใช้ทนายความนะคะ 50-50 นะคะ คุณทำดีย่อมได้ดีเนาะ ถ้าคุณถูกก็มีเกณฑ์จะชนะหรือว่าได้เงินทดแทนเงินสินไหมได้ แต่ถ้าคุณผิดก็มีเกณฑ์เสียได้นะคะ ไพ่สุดท้ายนะคะ ไพ่สัจธรรมการตื่นรู้ความเข้าใจการพัฒนานะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับ การเสียเงินให้กับ การรักษาพยาบาล ให้กับการเจ็บป่วย งานขาวงานดำนะคะ ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ได้รับความยุติธรรมเนาะ อย่างที่บอกเลยว่าเงินมันจะมา ตามความยุติธรรมนะคะ คุณขยันเงินก็มาเยอะ คุณทำน้อยเงินก็ไปน้อย คุณใจใหญ่เงินก็เหลือน้อยนะคะ ถ้ามันเก็บออมนะคะ เงินก็จะมีเงินเก็บนะคะ อ่ะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับ 50-50 นะคะ อาจจะได้มาครึ่งหนึ่งหรือ เงินที่รออยู่นะคะ อาจจะมาสักครึ่งหนึ่งนะคะ โดยประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้วคุณจะมีโชคหรือเปล่านะคะ ในปักหลังเดือนมีนาคม แล้วโชคลาภล่ะเป็นอย่างไรนะคะ มีโชคไหมมีโชคไหม16 นี้นะคะ มีโชคหรือเปล่าชาวราศีมีน 16 นี้มีโชคหรือเปล่านะคะ โชคลาภเงินทองมากับเด็กนะคะ เด็กให้โชคนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะไก่ทองปราบชลวันโหแต่ก็เหนื่อยเนาะเหงื่อไม่ตกเงินไม่มานะคะ หรือไม่ก็ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคมันก็ต้องสลับสับเปลี่ยนบวกลบกันหน่อยนะคะเลขไพ่สุดท้ายนะคะ เป็นไพ่พระแม่คงคาเงินทองไหลมาเทมานะคะ แต่ก็มีไหลออกด้วยเหมือนกันด้วยความใจดีนะคะไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นพระแม่ลักษมีนะคะ ใครสายมูนะคะ ลองไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคอยู่นะคะ โชคมาจากผู้หญิงและเด็กนะคะสาธุนะคะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักเป็นอย่างไร ปักหลังเดือนมีนาคมชาวราศีมีน ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์ อวยพรอวยชัยชาวราศีมีนนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรักนะคะโอ้โหมาด้วยบุญบารมีจริงๆนะคะคู่บารมีบุญนะคะมาด้วยบุญหนุนนำคู่บุญคู่บารมีนะคะ ไพ่ใบที่2เทพพุทธนะคะมีเกณฑ์ไปต่อหรือมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์นะคะหรือว่าช่วงนี้ก็ระมัดระวังคำพูดกับคู่ของคนรักนะคะ ไพ่สุดท้ายนางสีดานะคะไพ่นั่งนั่งนิ่งๆเนาะความรักไม่หวือหวาอะไรสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็นิ่งๆเรื่อยๆพูดจากันอยู่ด้วยกันแบบ สบายๆนะคะมีเกณฑ์อะไรที่อาจจะห่างกันระยะเวลาหนึ่งด้วยใครคนหนึ่งหรือคุณหรือคู่ของคุณนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายด้วยหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะคนทางไกลทางออนไลน์เนี่ยโดดเด่นมากอาจจะมีเกณฑ์การได้พูดคุยแต่ภาวะของความโสดเนี่ยยังติดตัวคุณอยู่นะคะคุณอาจจะรักความโสดรักนวลสงวนตัวนะคะหรือว่ายังไม่เจออ่ะ หรือไม่ก็เจอก็ทางไกลเป็นอุปสรรคก็เลยว้าวุ่นใจ ไม่แน่ใจเอ๊ะยังไงดีเราจะไปในทิศทางไหนนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะก็คุยไปนะคะแล้วก็อย่าคาดหวังจนเกินไปก็ค่อยๆคุยแล้วก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะแล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์ที่จะไปต่อได้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมีนนะคะในช่วง เดือนมีนาคมนี้ปักหลังนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะว่าพระแม่ปรวตีนะคะโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆนะคะจะมีคนหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นงานที่ดีเงินที่ช่วยเหลือนะคะหรือความรักดีๆนะคะกำลังหยิบยื่นมาให้แล้วนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไพ่ใบที่2ว้าวไพ่การเฉลิมฉลองนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าในใครหลายๆคนจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์พัฒนานะคะข่าวดีมาแล้วไพ่สุดท้ายนะคะหนุมานกับนางเบญจกายนะคะเป็นอะไรที่ปุบปับฉับไวว่องไวนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมี passion action นะคะ <laughs> passion ยังไง ภาษาไทยดีกว่าคือช่วงนี้นะคะคุณจะมีความกระตือรือร้นนะคะรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจ มีความกระตือรือร้นในหลายๆเรื่องเพราะคุณจะได้รับข่าวดีคุณจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะก็ขอให้คุณ หาแรงบันดาลใจแล้วก็ตั้งใจนะคะแล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆในเดือนนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ